เราเฮ็ดโปรไฟล์เลยเฮ็ดโปรไฟล์ อ่ะเฮ็ดโปรไฟล์งามให้แม่แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีจ้ะ
แพงเลยแก้วตาดวงใจ คนบ่สวย
คนก็สวย มันได้มุมกล้องไหมพี่น้องแบบว่าแสง
เขินนะแบบนี้เขินนะแบบ
<laughs> เอาสวยจริงๆในคลิปที่ทุกพี่น้องสิย่องว่าโอ้สาวมนเงิน หน้าขาวแท้สวยเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการค่ะ พี่น้องคะมาค่ะ มากินข้าวกับ เสิร์ฟแล้วจังได้ดีล่ะ ลาบซี้นแบบลาวๆหรือจะเรียกว่านอนเพียเด้อพี่น้องคะลาบซี้นนอนเพียนำกันป๊าดตัวไฟ
เขาเจ้าเผาไฟพี่น้องเขาเจ้าเผาให้หน้าเพิ่น พี่น้องได้ยินเสียงบ่
เผาป่าอ้อยหรือเปล่า
ตาไว้บ่
รู้สึกว่าเป็นอ้อย
มันอยู่ไก่เทแม่มันคือเบิ่งคือไก่ซื่อ
อืม มันนึกว่าสวนอันนี้เด้บ่แม่นเด้
บ่แม่น
นี่แหละตอนปีกายจะมาอยู่หาดตะวันไฟใหม่ยังม้วนมันสิลามมาหอดเฮือนเฮาบ่น่ะ
เออ เออ เขาเจ้าเฮ็ดนั่นต่อข่อยเคยสอบถามแล้ว เขาเจ้าสิขุดร่องน้ำค้างอ้อมหมดซะก่อนเขาเจ้าจังกล้าเผา
อืม
หมายถึงว่าขันไปฮอดตรงนั้นน่ะมันสิข้ามคลองบ่ได้แม่ไฟแม่ มาท่านบ่กล้าเฮ็ดแบบนี้ได้เอาบ่อยู่เด้อเนี่ย
ใช่
คันบ่เฮ็ดแบบนั้น
อืม
เออ ต้องลดต้องลดดับเพลิงอย่างเดียว
พี่น้อง แซ่บแซ่บผักกระเดาของแท้
ขมคักที่
บ่ขม
อ๋อ
อืม
ผักกระเดามันก็มีหลายชนิดคือกัน
บ่ขมผักกระเทาอันผักกระเดาหวาน
เขาเจ้าเรียกเผากลางคืนเพราะว่าควรจะบ่เข้าในหมู่บ้านเนาะ มันจังบ่เบิ่งแบบตาย้านเนาะ คือยามเว้น
อืมแซ่บ
อ๋อเสียงเลยตาย้านน้องมาหน้าได้ยินเสียงบ่อยู่เลยบ่เบิ่งหยังเลยแล่นต่ำออกมาอ่อนซ้อนขึ้นว่าของเล่น
อืม
<laughs> บ่รู้ นั่นมันหัดเรา
แซ่บพี่น้องเขามาเยอะค่ะมากินเป็นหมู่ข่อยเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลเร็ว ฮัลโหล
ข่อยนอนเพียนอนบีเด้นี่คักแน่ ข่อยเฮ็ดแซ่บคือหยัง กำละสิบบาทยายเราขาย มีอยู่หาหกหมัดมันซื้อเบิดก็ดีเนาะเมาแล้วเบิดก็ดี บ่เสื้อเหล้าบ่แม่นหยังดอกก็จากได้สองเอาแค่สองกำ ยำมันขม
อ่า
เขาเผาอันนี้มันออกแล้วเขาก็ ใส่รถมาตัดเลยแม่พ่อ
โอ้ มันเป็นเผาถิ่มเลยเนาะ
บ่ได้
มันก็สิเหลือแต่ดำๆเกรียมๆแต่มันบ่ได้เสียหายเนาะ
เจ้าเห็นที่เจ้าคนขึ้นรถดำๆ
เออเข้าใจเข้าใจมันสิง่ายก็แบบบ่บ่เผาเนาะ
อืม
ซุมื้อนี้ทางอีสานเนาะก็มีความรู้ใหม่ๆหลายเด้ยกตัวอย่างเกี่ยวข้าวเกี่ยวกลางคืน
อืม
อืมใส่รถเกี่ยวเนาะเปลี่ยนไปหลายเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยบ่เคยเห็นได้เกี่ยวของกลางคืนน่ะ
อืม
มีแต่เขาเจ้าเกี่ยวกลางวันแล้วก็ลงแขกซอยกันเนาะสมัยตะกี้น่ะซุมื้อนี้อีสานก็เปลี่ยนไปหมดเนาะพี่น้อง มันเป็นนำวิถีชีวิตของโลกเนาะ เปลี่ยนไปตามโลกตามสมัย
เขาเหนียวยัง
บ่คิดบ่ฝันมาว่าเพชรจะได้หวนกลับมาอยู่อีสานซ้ำที่แรกตัดสินใจว่าคันแม่นตอนเขาเดินจากกับเจ้าน่ะคิดว่าสิไปอยู่ทางพุทธภาคตะวันออกพุ่นล่ะสิไปอยู่หากินแถวพุ่นเลยเด้ วันนี้จังได๋จังได๋กลับมาอยู่อีสานคือเก่า บ่เป็นหยังเด้ที่บ่มักอีสานอย่างเดียวยามหนาว เพราะบ่เพชรบ่มักหนาวพี่น้องเอ้ย นอกนั้นมักหมดอีสานวัฒนธรรมบ้านเฮาอีหยังน่ะช่างแต่มันหนาวแค่นั้นแหละ ยามหนาวระยองนี่บ่มีหนาวเด้เนาะแม่ส่วนมากเนาะ ระยองมักหวานบ่ค่อยมียามหนาว อีสานดีหมดบ่ดีแต่ยามหนาวนะบ่เป็นบ่มักหนาว
นี่แหละเขาว่าชีวิตไม่แน่ไม่นอน
ก็จังว่าบ่มักแสดงได้มาอยู่บัดนี้ อืม
เกลียดอะไรมักจะได้อย่างนั้น
บ่มักแต่ยามหนาวอย่างเดียวยามยามอื่นมักหมด ยามหนาวมันหนาวเนาะพี่น้องเนาะ ติ๊ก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 
คอยอะ ความคิดคอยแล้วบ่ คอยเลิกคิดแล้วถึงอนาคตแล้ว
บ่คิดหรอก
คอยเอาถึงปัจจุบันดีที่สุด
มีลูกลูกได้กินได้อยู่ก็พอแล้ว
อืม
คิดมากก็ปวดหัวซื่อๆ
บ่อยากไป บ่อยากไปชิงดีชิงเด่นกับไผ ดูแลเจ้าของ
มีข้าวกินมีเรือนนอนก็พอแล้ว
อืม มีที่ซุกหัวนอนก็พอแล้ว
อืม
พอเลยกินได้ใช้ก็พอ
แต่ว่าของเบิ่งคันข่อยมองมองแบบศิลปะอันบักงามเนาะแม่เนาะ อันมองแบบศิลปะเนี่ยมองเบิ่งไฟยามคืนมันงามเลย นั่งตรงนี้ทำไมภาพสวยจังเลยเนาะพี่น้องเนาะ ภาพสวยมาก
คนบ่สวย
คนก็สวย
อืม
มันได้มุมกล้องไหมพี่น้องแบบว่าแสง
เขินนะแบบนี้เขินนะแบบ
เอาสวยจริงๆในคลิปนี่ถ้าเบิ่งพี่น้องสิย้องว่าโอ้สาวมนต์เกิน หน้าขาวแท้สวยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันได้มุมนี้มันได้แสงไฟเด้ <laughs> แสงไฟก็งามเข้ากันพอดี เอามันนี่คือบ่ไปกวนแม่มัน ไปวัดดีลุงป้าเหรอ
มีแต่อยากเห็นอนาคตลูก
อยากเห็นตอนเขาเป็นสาวไง
แค่นั้น
ว่าเขาเป็นสาวเขาเป็นผู้ใดนะแม่เนาะ
เฮาเฒ่าแล้ว
ว่าแต่ที่ตายก่อนพอดีเห็นลูกเป็นสาว เห็นเขาได้ครอบครัวที่ดีเห็นเขามีหลานในเฮานะแม่เนาะ ดีใจ เอาเนี่ย
อืม อืม
โอ้ อืม
อืมผักกระเดามันแซ่บ
ไปเห็นลูกแน่นอน มานอนอย่างนี้บันไดกัน โอ้ยนอนจับอะไร อ่ะพออุ้มนะ มาอุ้มนะ อุ้ยเลยนะ หุ่นไฟมาคุณลุกแรงเลย คนละคนละคนละ
ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องค่ะ เขาติดมือมน อืม เขาใหม่
อุ้ย มันเขาไม่มันติดมือมาด่วนบ่ได้เลย แต่อยู่ใกล้ๆว่ามันลุกท่วมต้นไม้ว่าสิม่นน่ะม่นเนาะแม่นบ่แม่ อืม มันมันลุกลุกน้อยๆมันอยู่ไกลซื่อๆลุกสูงส่ำต้นไม้บ่ได้ อ๋อ แห้งลมมันขึ้น ลมมาแห้งตัวใดมันขึ้นแห้ง
แซ่บแซ่บแม่นอนเพียมแล้วคมอำลำเนาะ อืม
ก็อยากไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้เนาะ
เนาะ อืม
อืม นี่มันงามไง คือดอกไม้ไฟนี่ล่ะ
มาอยู่ใหม่ๆเนาะได้ยินเสียงนี่โทรหาพี่วัน
เออก็ย้านเขาบ่เคยเห็น
วันไฟใหม่ไฟใหม่อ่ะโอ้ยบ่เป็นหยังดอกเขาเจ้าเผาอ้อยเอาอ่ะ โทรเรียกรถดับเพลิงเด้อ
มาอยู่ปีเอาเอาหัวลอกกันบ่ได้แค่นี้
อืม
เออเออบ่หัวบ่หัว
อืม
บ่หัวเราเพิ่นคิดว่าเฮาหัวล้อเพิ่นบ่ อืมหัวล้อก็บ่ได้พี่น้องเอาไปแล้วไปแล้ว เอาแม่กวาดเอาเฮ็ดโปรไฟเลยเฮ็ดโปรไฟ อ่ะเฮ็ดโปรไฟงามให้แม่แล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีจ้ะ
แพงเลยแก้วตาดวงใจ
เพิ่นสะอ่อนไฟ อ่าน่าน่าอย่าไปดมเลย เอาเพราะว่าที่ท้ายคลิปในลุงป้ามันหมดครับ
ดับแล้ว
คือดับเลย
บ่แล้ว
หมดแล้วบ่เออพอก่อน เออเอาบ่จับก็ได้บ่จับก็ได้เอาเดี๋ยวแกโอ้กล้องกล้องกล้อง
มาทางนี้ไงลูก
อ่านพี่น้องเห็นบ่
อ๋อมาดมอาหารนี่หรอก
มาดมอาหารมา <laughs>
ผู้ใดอันขอดอันไหนให้อ่ะ
เพิ่นเฮ็ดเอง
มาล้างลงมา มาหอมกัน ยังไม่หอมเลยยังไม่หอมเลยแม่ยังไม่หอมเลยมึง อืมอืมอืม
เอาหน้าลุงป้าครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ